ชิป AI ตัวไหนก็หนี ARM ไม่พ้น Apple ใช้ NVIDIA ใช้ Google Amazon Microsoft ก็ใช้หมด แต่เชื่อไหมว่า ARM ไม่มีโรงงาน ไม่มีสายการผลิต มีแค่สิทธิบัตรและไอเดีย แต่ควบคุมสมองของชิปทั้งโลก ARM ไม่ได้ผลิตชิป แต่เป็นเจ้าของสถาปัตยกรรมที่บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกต้องใช้ เพื่อให้ชิปทำงานได้ทั้งเร็ว ประหยัดและฉลาด มือถือที่คุณถือ รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ หูฟัง กล้องวงจรปิด Data Center เกือบทั้งหมดมีเทคโนโลยีของ ARM ฝังอยู่ข้างใน ARM เริ่มจากเมืองเล็กๆ ในอังกฤษ ออกแบบชิปที่กินไฟต่ำสำหรับยุค iPod แต่กลายเป็นหัวใจของสมาร์ทโฟน และวันนี้กลายเป็นรากฐานของ AI NVIDIA ใช้ ARM สร้าง Grace Blackwell Google ใช้ ARM สร้าง Axion Microsoft ก็เปิดตัว Cobalt 1000 ที่ใช้แกนของ ARM เช่นกัน ทั้งหมดไม่ได้ซื้อชิป แต่ซื้อแนวคิดของ ARM ไปต่อยอด เพราะ ARM เปิดให้ปรับแต่ง เปิดให้ยืดหยุ่น และนั่นทำให้มันเป็นแพลตฟอร์มกลางของโลกเทคโนโลยี นี่แหละคือบริษัทที่คนทั่วไปไม่ค่อยพูดถึง แต่ยืนอยู่เบื้องหลังทุกการคำนวณของยุคดิจิทัล และเมื่อโลกกำลังเข้าสู่ยุค AI อย่างเต็มตัว ARM กำลังก้าวขึ้นเป็นเจ้าของสนามแข่งขันที่ไม่มีใครแทนได้ ทุกการลงทุนที่เข้าใจคือก้าวที่ใกล้เป้าหมายเร็วขึ้น นี่คือ The Wealth Story สวัสดีครับ